สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various วันนี้คุณยายจะพามาปลูกนี่ค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกดูใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้คุณยายปลูกลงกระถางนะคะ ทีนี้เป็นไม้มงคลนะคะ พอเราปลูกสักพักหนึ่งค่ะน้องก็จะมีไหลออกมาอย่างต้นนี้ค่ะ อย่างต้นนี้ยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะต้นนี้ใหญ่แล้วค่ะนี่ค่ะดูไหลค่ะ ดูไหลนะคะ ไหล ทีนี้ถ้าท่านสมมุติว่าท่านใส่กระถางแขวนใช่ไหมคะ ท่านก็ปล่อยให้ไหลเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ห้อยลงมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็สวยงามค่ะ ส่วนอันนี้เล็กๆนี่คือดอกค่ะ สีขาวๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีขาวๆแต่อันนี้เป็นไหลค่ะ เป็นต้นเล็กๆ เราสามารถที่จะตัดไปปลูกได้นะคะ แต่ถ้าไม่ปลูกเราปล่อยให้ห้อยไว้อย่างนี้สำหรับกระถางที่แขวนก็สวย แต่คุณยายเป็นกระถางตั้งค่ะ เป็นกระถางตั้ง ทีนี้พอไหลน้องยาวออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะ ลงดินค่ะ คุณยายก็เลยจะมา ทำวิธีเทคนิคนะคะ เพื่อให้ เราจะเก็บไหลไว้ค่ะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ยังไม่ลงปลูกใช่ไหมคะ ก็เก็บไหลไว้ แต่ว่าไม่มีที่ให้ไหลเนี่ยห้อยลงไปใช่ไหมคะ เราก็จะตั้งแบบนี้ค่ะ โดยใช้ไม้ค่ะ เดี๋ยวคุณยายใช้ไม้ ปักเลยค่ะ นะคะ ต้องค่อยๆปัก เดี๋ยวคุณยายจับไว้นิดนึง เอาประมาณนี้นะคะ อย่าปักไม้ก่อน ปักไม้ลงไปค่ะ ให้สุดเลยค่ะ ให้สุดเลย นะคะ จัดใบสักนิดนึง แล้วก็เอาไหลค่ะ เอาไหลแทนที่จะให้ห้อยใช่ไหมคะ ไม่มีที่ให้ห้อยค่ะ ตั้งเลยค่ะ ตั้ง แล้วคุณยายก็จะใช้นี่ค่ะ เป็นลวดพลาสติกนะคะ ลวดพลาสติกก็มัดเลยค่ะ มัดน้องเลย ให้น้องอยู่กับที่ เบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไหลท่าน เดี๋ยวไหลจะหักนะคะ เดี๋ยวไหลน้องจะหัก เราก็เบามือนิดนึง ยายก็ใช้ลวดค่ะ ลวดพลาสติกจะได้ไม่เป็นสนิมนะคะ หมุนไว้ นะคะ อีกสักอันหนึ่งค่ะ อีกสักอันหนึ่งเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ นี่ค่ะ พอน้องออกไหลอีกนะคะ จะต้นหนึ่งออกหลายไหลนะคะ พอออกไหลอีกใช่ไหมคะ เราก็จับขึ้นมา คุณยายปล่อยชาย อันนี้ไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาที่น้องมีไหลเพิ่มใช่ไหมคะ ก็จะเอามาตั้งค่ะ เราก็ผูกไว้เช่นนี้นะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องก็ ต้นเรียบร้อย สวยงามนะคะ เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งที่เราจะ ปลูก เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ที่มีไหลแต่เราจะไม่ตัดไหลทิ้งนะคะ ไม่ตัดไหลไปปลูกนะคะ หรือไม่ปล่อยให้ห้อยย้อย เพราะว่าไม่มีเนื้อที่เป็นกระถางตั้งใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะจับได้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ ลองทำดูกันค่ะ พอน้องออกไหลมาอีกใช่ไหมคะ ต้นหนึ่งจะออกไหลๆใช่ไหมคะ ก็จับขึ้นมาตั้ง แล้วก็ผูกเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นพุ่มเลยค่ะ เป็นพุ่มสวยงามอยู่ข้างบนเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ แต่ว่าเป็นเทคนิคที่สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกับสาระดีๆกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ